สวัสดีค่ะ คือวันนี้แบบ <laughs> แต่งหน้าสวยเลยขอหน่อย วันนี้แต่งหน้าสวยก็เลยขอหน่อย คิดถึงอ่ะอ้วง อ้วงแค่กิมเช็คอิน นอนกันหรือยัง กองโจรนิดนึง วันนี้แบบมีแต่คนบอกแต่งหน้าสวย ไม่ใช่ทุกคนหรอกคนที่เฮ้แต่คนที่เห็นแล้วก็นี่แต่งหน้าสวย ก็เลยขอไลฟ์หน่อยละกัน เนาะ สู้กับวันนี้มา <laughs> มันดูสู้ไปเปล่า ไม่เป็นไรเราสู้ชีวิตอยู่แล้ว เห็นไม่ทันเดินช้า ไม่เป็นไร แต่งหน้าสวยมากขอบคุณครับ คุณตาปลอมจะหลุดแล้ว ตะกี้เพิ่งดูแคทเกม ใช่หนูขอโทษที่มันแบบ ติดปัญหาเยอะมาก เป็นที่หนูเองหนูไม่ได้ หนูไปนั่งดูโชว์โรโชว์นครสวรรค์มา เนี่ย exclusive ได้ดูคนแรก มันดีนะทุกคน ถ้าใครสะดวกก็ไปดูไอ้คนตากระเด้งได้ ยังไงก็เอาคนว่างไปดูกันได้นะฮะ ก็เลยแบบมาช้า รู้ตัวอีกทีคือ50แล้ว แล้วก็รีบมา แล้วก็ไม่ได้ทำการแคส เอ้ยไม่ใช่ ไม่ได้ทำการลงอะไรให้มันเรียบร้อย มันก็เลยช้า คิดถึงโรชู ไว้เจอกัน เดี๋ยวฮิปไตทีค่ะ โอ้เลยเหรอ ขอบคุณของขวัญ ทุกอันเลย คิดถึง คิดถึงเหมือนกันงับ ผมดูแชร์เกมอยู่นะ จริงเหรอ ทำไมมีแต่คนบอกว่าเมนไม่ได้ที่ โทรศัพท์หรอ ทำไมอ่ะ ใช่ เพิ่งเดินมาถึงห้อง ถอดโชว์เลย <laughs> ใช่ หนูถอดโชว์เลย ไม่มีอะไรต้อง ปิดบัง ผมเตรียมตัวไปแล้วฮะ โอเค โอเคได้เลย ฝากนอนนอนด้วย อยากดูพี่ยูเขียนอีก หนูจะเตรียมเกมมานะ คือหนูแบบมีเกมอยากเล่นเยอะ แต่ว่ากลัวไม่หนุกอะ หนูไม่ได้แบบสายเล่นแบบ เกมต่อสู้เกมผีอะไรเงี้ย มันไม่ไหวอะ เสียดายวันที่12ตุลาเลย ใช่ ไม่อยู่ ไม่อยู่งับ ดึกแล้วนะ คุณครูไปนอน ยังไม่ได้ต่อสมาชิกเลยมันไม่ได้ เอาจริงเหรอ แล้วทำไมไม่ต่อ เสียใจจังก็แบบไม่มีคนคุยด้วยเลย <laughs> ยูน่ารักอยู่เลย ขอบคุณงับ สัญญาว่าจะไปหาโอเคได้เลย เดี๋ยวพี่ไปตรวจงานโรโชคอนวันโอเคค่ะฝากด้วยนะคะทำได้อยู่แล้วไม่ต้องตรวจหรอก น้องลูกเกดยังน่ารักเสมอ <laughs> ขอบคุณครับ เล่นเกมไหนแล้วก็ดูน่ารักอ่ะ น่ารักเงี้ยอย่างเงี้ย น่ารักจังงับมันไปญี่ปุ่นแล้วใช่ เล่าเรื่องจับจิ้งจกหนูมีคลิปด้วยนะทุกคน อย่าให้หนูเล่าเลยเอ้ยอย่าให้หนูลงเลย <laughs> รู้สึกน่ารัก มาเจอกันเลย เติมดาวมาได้โหเสียใจอะ เสียใจเลย คิดถึงคนพัมกินมีพัมกินกี่คน โอ้โหนี่ตั้งชื่ออย่างนี้เลยเหรอโอ้โห ไม่ต้องตรวจหรอแล้วไม่ไปแหละไปซี่ไปซี่หมายถึงว่าไปดูไปสนุกเฉยๆไม่ต้องตรวจขนาดนั้น จริงอนุญาตให้ลง โอเคได้ เดี๋ยวว่ากันนะ นั่งเฉยๆแล้วก็ดูเฮ้ยอันนี้ปากหวาน ได้เลยเดี๋ยวหนูลงคิดถึงอีกนิ้ว รอเจอที่ใครสะดวกมาที่เชียงใหม่ก็มาได้เลยนะคะถ้าใครสะดวก อยู่ที่ เวสเกต <laughs> ลืมอุ้ยคิดถึงอ่ะ มาเจอกันเลยเป็นไงบ้าง หนูก็แต่งหน้าปกติทุกคนจริง ไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์ด้วยซ้ำเฮ้ยเป็นปกติ รอ พรุ่งนี้ไป busking ไหมอ๋อแจ้งว่าหนูไม่ได้ไป busking นะครับ เหมือนมีคนแบบส่งว่าแบบเจอกันวันที่3นะก็เลยแบบเฮ้ยวันที่3มีอะไรอ่ะอ๋อหนูไม่ได้ไป busking นะ แต่น่าจะมีน้อง CGM ไปอยู่แต่ว่าไม่เยอะค่ะ ไม่เยอะไม่ถึง3คน <laughs> ไปได้ไป enjoy กับน้องได้แต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ได้ไปค่ะส่วนใหญ่อยู่เชียงใหม่ วันที่11ส่วนจะไปเกาะอุ้ง ใช่สิไม่ต้องเลยงอน มือปอเอาแล้ววันนี้ยังไม่ออกเลยคนไหนเฮ้ยหนูเหมือนปลายฟ้าเหรอ หนูออกจะ โตแล้วเป็นผู้ใหญ่ นานาบอกอยากไปฟิตเนสกับพี่รู้จริงเหรอคือหนูรออยู่เนี่ยเดือนใหม่แหละ นานามายังคือหนูไปทุกวันเลยอันเนี้ยทุกคนพูดได้เลยหนูไปทุกวันเลย ไปเดินไปแบบตอนแรกมันมีเทรนเนอร์ใช่ไหมคะแรกๆก็ว่า เขามีเทรนเนอร์ให้แบบทดลองอะไรเงี้ยไม่ได้ทดลองหรอกก็แบบลดครึ่งราคาแต่ก็ นี่นะพอไปเล่นเองแล้วมันเขินอะมันแบบไม่รู้จะเล่นอะไรอะมันไม่รู้ว่าเครื่องนี้แบบเล่นเครื่องนี้ดีไหมวะเราทำถูกปะเนี่ยอะไรเงี้ย แต่หนูไม่มีตังค์จ้างเทรนเนอร์ทุกคน <laughs> หนูก็ไปเดินชันบ้างไปแบบเล่นท้องบ้างท่าที่จริงๆเคยสอนอะไอ้เหลือจำไม่ได้แล้ว เรื่องนี้จริงๆก็ไม่ไปแล้วโอ้โห ยังดูตาเล็กอยู่เลยหนูขอตาเล็กอีกนะขึ้นกล้องแล้วมันอืด ขึ้นกล้องแล้วมันบวมง่ายทุกคนจะได้ไม่ต้องไปบีบกล้อง นี่ฮะมาเวเกตไหม จริงๆก็สมัครแล้วไม่ใช่หรอจริงๆเป็นคนชวนหนูไปสมัครนะ พี่ยู2 ขวบ เทรนเนอร์จริงๆ จริงๆแบบไปสมัครกับแองเจิลไงใช่ไหมล่ะแล้วก็มาหลอกล่อหนูไป แล้วหนูก็จะหลอกล่อน้องนายอีกทีเราอยากสุขภาพดีไปด้วยกันมันฟินนะทุกคนเวลาออกกำลังกายแล้วแบบเหงื่อแตกเหงื่อแบบเหงื่อออกเดินแล้วเดินครบชั่วโมงแล้วอะไรเงี้ยมันแบบ สุดยอดว่าเราแบบผ่านความยากลำบากนี้ไปได้อีกวันหนึ่งแล้ว เดี๋ยวพี่จะแก้มตอบเองครับเจอกันบัตกิต พี่ไปดูใครคะ พี่เกดรุ่นเดียวกับปลายฟ้าใช่ค่ะหนูเป็น เพื่อนปลายฟ้า ง่วง <laughs> คือง่วงแต่อยากไลฟ์เพราะวันนี้แต่งหน้าปกติหนูจะหน้าสดไงหนูแบบ มันไม่ได้เลยนะ สวัสดี สวัสดี ไม่รู้ค่ะกี่โลหนูเดินชันเอา มีคนแอบหาว <laughs> ไม่แอบเราหาวเลย หาวตั้งแต่ในแคทเกมแล้ว มีคลาสค่ะแต่ว่ายังไม่เข้า จิ้มแก้มได้ไหมจิ้มแก้มเอามา5 บาท วันเกิดเราแล้วขอพรให้ได้เจอขอให้ได้เจอกันนะถ้าได้เจอแล้วจะอวยพรต่อหน้านี่ แก้มมากี่นาทีจนกว่าจะเที่ยงคืน เล่าเรื่องฮีโร่กรีดให้ฟังหน่อยเราไม่เล่าเดี๋ยวเราลงคลิปเลย พักผ่อนเยอะๆเหมือนกันนะครับรอวันที่ได้เจอมากๆมากๆมากๆทุกคนหนูถามหน่อยคือถ้าแบบจองตั๋วมันต้องจองตอนเวลาไหนถึงจะถูกนะช่วย confirm หนูหน่อยได้ไหม ขอจิ้มแก้ม ทุกคนถ้าทุกคนแคปหน้าหนูไปช่วยพลิกหน้าให้หนูหน่อยดิเพราะว่าถ้าที่ทุกคนเห็นอะมันคือเวลาแบบ เหมือนเวลาเรามองกันกลับด้านอะใช่หน้ามันเบี้ยวหนูมาก <laughs> ชอบเหมือนแบบเวลาเราส่องกระจกมากกว่า แบบกลับด้านกลับด้านให้หน่อย <laughs> ถ้าแคปไปกลับด้านให้หน่อยเพราะไม่งั้นหน้าหนูจะเบี้ยวมากเลยอะเอาจริงๆถ้าแบบถ้าไม่กลับด้าน ถ้าไม่กลับแบบเหมือนเราส่องกระจกอะใช่ถ้าตรงข้ามกันหน้ามันเบี้ยว หนูก็นึกว่าตัวเองแบบหน้าสวยมาตลอดให้ทุกคนเห็น วันอังคารหรอจริงหรอ ได้เที่ยงคืนพี่ลูโดนห้องดำปะ ก็อาจจะ <laughs> ตั๋วรอบดึกๆจะถูกกับกลางสัปดาห์จริงเหรอขอน้องจริงงอจริงงอจุงมันจุงมัน รอบดึกๆก็สวย ไม่ใช่ ญี่ปุ่นเขาจองให้สิ หมายถึงว่าเผื่อมีแบบ ลู่ทางที่มันไอ้นี่ได้อะไรเงี้ย ดูไม่ออกเลยน่ารักเหมือนเดิมเอ้ยขอบคุณค่ะปากหวานนะเนี่ย สวัสดีงับ พี่ไปรถทัวร์นะจริงเหรอโอ้โหไปรถทัวร์เก่งมากเลิศมากเดินทางปลอดภัยนะทุกคนเลย จองก่อนเดือนจะถูกนะจ๊ะถ้าพวกใกล้เทศกาลเอาไง จองตั๋วเข้ากทมบอกก็มีบ้างจะจองไปไหนฮะ <laughs> ไม่บอกความลับ ฝากผมจองครับถูกสุดจริงเหรอคะฟรีแน่เลยแหละหนูว่า ให้นอนนอนดึกนะเนี่ยอยากบีบแก้ม ไม่ให้ เดินชันใช่หนูก็เดินชันเหมือนกันเหนื่อยมากเหมือนเดินขึ้นเขาพรุ่งนี้ก็ไปอีกฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วย ไฟเช้ามากกับดึกสุดๆจะถูกมากจริงเหรอ คือแบบวันนี้อยู่ๆในแอป X ก็มีแบบว่ารีวิวจองตั๋วไปเกาหลีได้มาราคาแบบ500อะไรเงี้ย หนูแบบ1,500 1,500ไม่ใช่500 1,500หนูก็แบบ มันมีจริงเหรอหนูดูแล้วหนูก็เข้าไปดูอะมันไม่มีเขาก็เลยแบบว่า แต่เขาแบบเหมือนเขาไม่ได้บอกว่าจองตอนกี่โมงอะไรเงี้ยหนูก็แบบเหมือนพอไปอ่านมาเยอะเขาบอกว่ามันจะปรับราคาช่วงแบบ7 โมง 9 โมงอาจจะเริ่มแพงก็เลยแบบอ๋อโอเค พี่อย่าหน้าบึ้ง Good night sleep tight don't let any bed bug bite bed bug bite แมลงไม่กัด <laughs> 500นี่มิดปะไม่ใช่1,500 1,500ขอจองคนนี้ไม่ให้ระวังมิด ไม่มันเป็นจองในแอปส้มนะ แอปส้มแบบกดจองในแอปส้ม น้องเกสวยจัง ทุกคนแบบเชื่อเรื่อง3 นาทีแล้วก็จะคุย <laughs> มันมีช่วงโปรเวลาด้วยตอนนั้นเจอเชียงใหม่ไปถึงวันจริงงอกี่โมงอะบอกได้ไหม บอกบุญกันหน่อยได้ไหม บอกได้ไหมครับบอกบุญหน่อยได้ไหมครับ ทำไมชอบทำหน้าดื้อไม่ได้ทำถูกกับบินในประเทศอีกจริง อ้าว <laughs> รวมภาษีก็3,000ราคาผีน้อยไม่ใช่มันในแอปส้มเลยนะ แอปส้มอ่ะแอปส้มมันได้มาตรฐานสิ ตกใจเข้ามาเจอ <laughs> ขอโทษที่ทำให้ตกใจ อย่าเข้ามาใกล้เรากลัวแนว จองหัวใจพี่ลูกจริงโง่แล้วถ่ายรูปกับใครนะหน้าโปรไฟล์มาถ่ายกับหนูก่อนให้จอง ขอบคุณสำหรับแคสเกมและไลฟ์คืนนี้พักผ่อนเยอะๆโอเคครับ ต้องกดโค้ดสำหรับ double date อ๋อคืออะไรมันยากจังอะ มันยากอะเขาอยากได้ของถูกมันยากขนาดนี้เลยเหรอ มันเป็นไปขาเดียวไม่รวมขากลับเปล่าใช่หนูต้องการไปแค่ขาเดียว <laughs> หนูกำลังจะมีภารกิจเล็กน้อยบางอย่าง ที่ก็เล็กน้อยไหมก็ เล็กก็ได้ เล็กน้อยแต่ยิ่งใหญ่11ให้ทากิใบให้คิดถึงถามไปงั้นไม่มีตังค์ เราห้ามพูดว่าไม่มีตังค์เข้าใจไหม สวัสดีฮีโร่พี่ลาเล่าเลย พี่อยู่คนเดียวอยู่กับ พี่ไลฟ์อยู่นิดนึงมาเลยไม่มีอะไร ชิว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 อะไรอะไร
อ๋อ
ไม่มี
พี่เหมือน
เหมือนก้นคน
อยู่ด้วย
เอ็นดูพี่ไลฟ์ อีลูกวันนี้สวยจัง สวยทุกวันจองค่ะเดี๋ยวไม่หนูไม่ได้ไปต่างประเทศหนูแบบเผื่อจะบินมาแบบ อะไรอย่างเงี้ย ของถูกมันยากจริงงั้นขอของฟรีละกันจิ้งจกเปล่าไม่ใช่นะ คิดถึงคนสวย <gasps> เที่ยงคืนแล้วหรอ บายบายละกันนะเดี๋ยวเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี เดี๋ยวเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแก่เด็กๆขอให้ทุกคน นอนหลับ ฝันดีเดี๋ยวค่อยมาคุยใหม่นะครับ บ๊ายบาย ฝันดี หลับฝันแบบว่า happy happy ไม่ฝันร้าย ไม่มีแมลงกัดตูดอุ๊ย
ห้องน้ำตัวเอง
ไม่มีแมลงกัดไม่มีแมลงกัดก้น ผมเพิ่งมาคุณจะไปไหนคุณมาช้าไปแล้ว บายบายจะมาไลฟ์ก่อนไปญี่ปุ่น เดี๋ยวหนูไลฟ์บนเครื่องเลยเอาไหม <laughs> บายบายครับ ไปไหนเดินทางปลอดภัย ขอให้มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทอง โอเค นอนไปนอนกันเถอะ